อาจารย์ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
อาจารย์มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ผมกะว่าจะมาเก็บภาพไปทำหนังสือซะหน่อย
งั้นอย่างนี้อาจารย์ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะเอาคนไหนดีอ่ะ
ก็ดี นี่สวยๆอย่างนี้ สวยๆอย่างนี้ค่ะมองข้ามไปได้ยังไงหนูนี่แหละค่ะใช่จะเป็นผู้ช่วยอาจารย์เองวันนี้
อ๋อหมายถึงเราเนี่ยนะโอ้ แหม ผมมองเลยไปได้ไง
มองข้ามไปได้ยังไงเนาะ
ว่าแต่จะมาช่วยอะไรผม
ก็วันนี้นะคะแหมเรามาถึงตลาดน้ำทั้งทีเนี่ย เราจะต้องไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านตลาดน้ำดูว่าเขาเป็นยังไง
นะถูกต้องหมายความว่าจะนำเที่ยวผมได้
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอด งั้นพาไปเลยโอเคครับ
โอเคไปเลยค่ะ
เชิญคนนำ
โอเค เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็
กินก๋วยเตี๋ยวของคุณป้าเข้าไปในกล้องหรือเปล่า
กินนะ
กิน
เข้าจมูก
<laughs> เข้าจมูก
เวลาถ่าย วิถีชีวิตก็ต้องถ่ายดักจังหวะที่อย่าง
อ๋อจังหวะ
เขาขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก็ต้องจังหวะที่กำลังจะตักน้ำแกงตักก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมัน มีอารมณ์ในภาพ
อาจารย์คะนี่ต่อไปเราจะพาไปกินของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ของขึ้นชื่อที่นี่เลย
เหรอ อะไรครับ
ไม่บอกตามมาดูเลยดีกว่า
เราไม่บอกอ่ะโอเคเชิญครับเชิญไปเลย
เราเดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่า มันอร่อยขนาดไหนมาถึงที่เนี่ยนะต้องทานค่ะไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงตลาดน้ำ
<laughs> เออ อะไร
ค่ะอาจารย์นี่ก็มาถึงแล้วค่ะ
ครับ
อาหารขึ้นชื่อที่หนูบอก
อ๋อ อันนี้แหละนะ
ใช่อันนี้แหละค่ะข้าวแห้งค่ะ
ข้าวแห้งนี่มันเป็นยังไงนะเคยได้กินข้าวเปียก
ข้าวเปียก อันนี้ข้าวแห้งเดี๋ยวเราไปถามคุณลุงดีกว่าว่าข้าวแห้งเป็นยังไงนะคะ
เอ อเดี๋ยวลองสั่งดูลองสั่ง
อาจารย์คะเนี่ยเรามาเที่ยวที่นี่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะกินอาหารที่นี่มาแล้ว เดินชมแล้วเนี่ยเราล่องเรือกันอาจารย์ทราบหรือยังว่าชื่อที่เนี่ยเดิมแล้วมันมีมาอย่างไร
ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ก็จริงๆแล้วค่ะที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมอะค่ะของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ ซึ่งจะมีเรือหลายร้อยลำเลยค่ะมานัดมารวมกันที่นี่ค่ะอาจารย์ก็จะเป็นเหมือนที่ศูนย์รวมในการขายของ ไม่ว่าจะเป็นของพื้นบ้านหัตถกรรม สินค้าพื้นเมืองต่างๆอะค่ะ มันเป็นตลาดที่มีมาหลายปีแล้ว เห็นเมื่อกี้เห็นคุณลุงเขาว่าเกือบ100 ปีใช่ไหมคะที่นี่
ครับ100 กว่าปีเท่าที่ผมดู 100
100 กว่าปีใช่ค่ะ
ก็ ข้างขวาก็จะเป็นตลาดแบบคนเดิน
ใช
นะครั่บหลังจากนั่งเรือแล้วยังสามารถไปเดินตามตลาดคนเดินได้ด้วย
ได้ค่ะนอกจากจะมีของขายอยู่ในน้ำแล้วยังมีบนบกด้วยถือว่าครบวงจร
ก็จะ ทั้งบกทั้งน้ำนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็มาคือคนไทยก็เยอะนะที่มาเที่ยวนะครับแล้วก็มา
เนาะ
ห้อยกล้องมาถ่ายวิถีชีวิตไทยนะผมว่าคนที่เริ่มฝึกถ่ายภาพใหม่ๆเนี่ยมาแถวนี้ก็โอเคนะ
ใช่ อ๋อ
ก็ได้ถ่ายทั้งหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพมาโคแบบภาพแบบพวกโพสภาพ สินค้าต่างๆถ่ายภาพวิถีชีวิตและช่วงแสงเช้าเนี่ยจะเป็นแสงที่แบบคือแสงมันไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนช่วงแสงอาทิตย์ ทำให้มีแสงเงาเกิดขึ้น
ค่ะ
นะ
ค่ะอาจารย์หนูขอดูรูปที่เราไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันมาหน่อยค่ะพอดีว่าวันนั้นเดินกันซะเมื่อยเลยค่ะเลยไม่ได้ดูรูปกันเลยเรามาดูกันดีกว่าว่ารูปของเราเป็นยังไงกันบ้าง
ที่ตลาดน้ำมันเป็นเรื่องของการถ่ายภาพไลฟ์ก็คือถ่าย ทันทีทันใดแล้วเราก็
ทันทีทันใด
มักจะดูสมมุติว่า ไปถึงตรงเนี้ยมีร้านขาย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมร้านขายไอ้ข้าวแห้งใช่ไหม
อ๋อข้าวแห้ง
เราก็อยากจะถ่ายรูป
ค่ะ
เนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องถ่ายให้มันเหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องราว
อ๋อ
ใช่ไหมพ่อค้าเขาขายข้าวแห้งก็ต้องกำลังตักข้าวอยู่ในขณะเดียวกันจะต้องมีคนกิน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมีลูกค้ามามันจะได้ครบองค์ประกอบคือมีทั้งพ่อค้ามีอาหารกับแก้ม
อืม อ๋อ
แล้วก็มีคนกิน
มีคนทานใช่
ก็จะบอกเล่าเรื่องราวในรูปเดียวกันได้เลยว่าอ๋อนี่เนี่ยนี่อยู่ตลาดน้ำนะเขาขายอะไร
อ๋อ ค่ะ อ๋ออันนี้คือเทคนิคสำคัญเลยที่ทัน
นะมีคนขาย ไม่ใช่นี่คือการจัดก่อน
อ๋อนี่คือการจัดก่อน
ทีนี้พอจัดปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ภาพแบบเนี้ยจำเป็นที่จะต้องเป็นภาพที่เป็นธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็ถ่ายเร็วไม่ใช่มัวแต่ไปตั้งค่อยๆเนียบๆค่อยๆเปิดนะเขารู้ตัวเขาก็รู้สึกเขาเกร็งเกร็งปั๊บภาพก็ไม่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราเห็นปั๊บอยู่ในภาพเห็นปั๊บเอ้ยอยากได้อย่างเงี้ยใส่เข้าไปปั๊บเล็งปั๊บซูมแป๊บหนึ่งก็ยิงเลย
ค่ะ ไม่ทัน ค่ะ อืมต้องการความเป็นธรรมชาติ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งกล้องให้อยู่ในภาวะที่เตรียมพร้อมที่จะถ่าย
อ๋อเตรียมพร้อมเสมอ
แล้วต้องเป็นกล้องที่น่าจะเป็นกล้องที่เล็กกระทัดรัด
ค่ะ เล็กกระทัดรัด
นะครับเป็นซูมนะอย่างเช่นอย่างวันนั้นไปเนี่ยผมใช้กล้องตัว X-T1 ใช่ไหมพร้อมกับการติดเลนส์
ค่ะ
18-55 ซึ่งเป็นเลนส์เขาเรียกว่าซูม standard ก็คือประเภทซูมกลางๆแหละ
ค่ะ
wide angle นิดๆ tele หน่อยๆนะครับอยากจะได้มุมกว้างก็ดึงซูมเข้ามานะครับอยากได้มุมแคบก็
อืม ค่ะ อ่า
ดึงให้มันออกไปนะ
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะที่กำลังดีนะครับแล้วก็ตัวเลนส์ก็ไม่เทอะทะใหญ่เกินไป
ค่ะ อ๋อสะดวกกระทัดรัดอย่างที่อาจารย์บอกไว้
นะครับ นะครับถือคล่องตัวนะครับใส่ฮูดเข้าไปหน่อยเวลาเกิดถ่ายย้อนแสงก็แสงเข้ากล้องก็สามารถบังได้บางส่วนในขณะเดียวกันฮูดก็สามารถที่จะกันกระแทกได้เพราะเดินไปเดินมาคนเยอะอยู่แล้วบางทีก็อาจจะกระทบกระแทกการกระแทกเนี่ยการใช้ฮูดก็จะทำให้กระแทกถูกฮูดก่อนที่จะถูกเลนส์
คล่องตัวด้วย อ๋อ อืม ใช่คนนี้ อ๋อ อ๋อเป็นการป้องกันด้วย
เพราะเลนส์มันเป็น ชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของกล้องถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ไม่โดนไม่เป็นไร
อ
นะอันืนี้คือการเตรียมพร้อมที่จะไปถ่ายภาพ
ม อันนี้คือการเตรียมพร้อมค่ะ
ทีนี้พอเราเข้าไปปั๊บเนี่ย
อืม
เนื่องจากวัตถุมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานี้เรื่องธรรมดาอยู่แล้วหรือรวมทั้งบางทีเราลงเรือไปปั๊บก็ถ่ายภาพก็เรือก็แล่นตลอด
อ่าใช่
นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้อยู่นิ่งก็ อากัปกิริยาเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะนั้นโหมดที่เราใช้ก็จะเป็นโหมด S โหมด S คือโหมดควบคุม
มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ค่ะ S
shutter speed เพื่อ
ค่ะ
จับการเคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งนะโหมด S ในที่นี้เนี่ยสำหรับกล้องฟูจิเนี่ยอันดับแรกก็คือเราก็ต้องปรับที่
อืม ค่ะ
ด้านบนนะครับซึ่งเป็นโหมด
ค่ะ
shutter speed
ค่ะ
นะสิ่งที่ผมจะตั้งเอาไว้เนี่ยผมจะตั้งไว้ประมาณ 180 ถึง
ประมาณ180ถึง 250ค่ะ
250 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะแสงถ้าแสงมันจัดจัดจ้าจ้าเลยผมก็ปรับขึ้นไปเลย
อืม
250
อืม
สบายๆเพื่อฟีดภาพให้หยุดนิ่งแน่นอนแต่ถ้าอยู่ในจังหวะที่เริ่มที่ล่มละเราก็
อ๋อ ค่ะ
ปรับขึ้นไป
ปรับมา
180 นะอยู่ 2ประมาณ2เนี่ยนะครับ
ปรับกลับมาที่เรา อยู่ที่ 150กับ180 ค่ะ
ใช่แล้วถ้าลงเรือปั๊บ250 แน่นอนนะ
อ๋อ
ทีนี้ฝั่งที่เป็นรูรับแสงปล่อยให้กล้องจัดการทำยังไงเราก็เปลี่ยนจากการโหมด manual เป็นโหมด A ใช่ไหม
อ่า
นะครับ A หมายถึง auto สำหรับรูรับแสงให้กล้องมันจัดการ
ค่ะ
มันก็จะคำนวณแสงแสงมากแสงน้อยก็เปิดรูรับแสงกว้างแคบแล้วแต่กล้องมันนะครับอันดับต่อไปทีนี้อันดับต่อไปเนี่ยเรามาดูที่เมนูนะครับผมอยากให้เซตเรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ISO นิดหนึ่งนะครับเปิด on ไปก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วกดโอเค เมนูปั๊บมาที่โหมด ISO Auto Setting คือปกติกล้องเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเซต
อ๋อ
auto อยู่ใน ISO ซึ่งค่อนข้างจะแคบเช่นตั้งแต่ 200 ถึงประมาณ 800 ในกล้อง ฟูจิเนี่ยสังเกตนะพอ
ค่ะ
ISO Auto Setting กดไปทางขวาปั๊บ
ค่ะ
มันจะเห็น default ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ default
default sensitivity เนี่ยมันเริ่มที่ 200 นะครับ
ค่ะ
แล้วลงมา max sensitivity เนี่ย 800 นี่ 800เนี่ยอาจจะไม่พอสำหรับการถ่ายภาพที่มี
อืม
movement นะเพราะนั้นเราก็จะไปเซตใหม่กดคลิกขวาไปนะครับแล้วผมจะเซตไว้ที่
ค่ะ
3,200 เลย
อ๋อเซตใหม่เลย
นะครับเพราะนั้นพอเราเปลี่ยนระบบ auto ใหม่ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่ากล้องมันจะวิ่ง ISO ตั้งแต่ 200 ถึง 3,200 นะวิ่งขึ้นลงละ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่อง ISO ละเราตั้งอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ออกไปออกจากการตั้งค่าปั๊บ
ไม่ต้องห่วงแล้วเราตั้งเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยาก ให้คำนึงถึงสำหรับกล้องตัวนี้ก็คือว่าพอกด Q ไปปั๊บเนี่ยนะครับ มาที่ตรงนี้ Dynamic Range นะ
อืมได้
Dynamic Range เนี่ย ถ้ากำลังตั้งอะไรค้างไว้ไม่รู้เราให้ตั้งที่ auto นะครับ
อืม
DR Auto ไว้เลยนะครับ
ค่ะให้ตั้งไว้ที่ออโต้เลย
ทำไมต้องตั้ง DR Auto หมายความว่า เนื่องจากว่าเราเข้าไปถ่ายเนี่ยมันจะมีสภาวะแสงที่แตกต่างกัน บางครั้งก็แสงมาก
อืม
บางทีครั้งแสงน้อยบางครั้งมีแสงมากครึ่งหนึ่งแสงน้อยครึ่งหนึ่งเช่น
อ่า
ช่วงถ่ายเข้าไปบริเวณที่เป็นแม่น้ำ
ค่ะ
แต่แม่น้ำมันก็สะท้อนขึ้นมา เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะมันจะเกิดการสะท้อนขึ้นมา
ส่วนมืดส่วนสว่างมีความไม่แน่นอนมากเพราะเราตั้ง
ค่ะ
auto ไว้เพื่อให้กล้องมัน detect ถ้าตรงไหนมืดหรือสว่างที่ต่างกันมาก มันจะดึงรายละเอียดเข้ามาให้ได้มากขึ้นเนี่ยแค่นี้ก็พร้อมที่จะไปถ่ายครับ
อืม อันนี้ก็คือ แค่นี้สามารถพร้อมถ่ายรูปสวยๆได้เลย
ครับ ครับ